โอ้ย ดอกงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย งัดขึ้น งัดขึ้น ป๊าด จวด จวด เฮ้ย เออ โอ้ย อ่อนซ้อนนำบ่พี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องผม พี่น้องครับ พี่น้องผม เอ้ย เจอกันแล้วพี่น้อง เจอกันแล้วมื้อนี้ ตามหาจนเจออีกแล้วครับผม ครับพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ ครับพี่น้องผม ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดปวกกลางครับพี่น้องนี่ อุ้ย พี่น้อง จุ่มสวยๆ กำลังบานเข่ง อุ้ย ทางพุ้นพี่น้องผม พุ้นน่ะ มือเสียมเคลียร์ให้เลย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา พี่น้องผมเบิ่งเอา โอ้ย สุดยอด สุดยอดขนาดครับผม อันนี้จุ่มมันพี่น้อง ดอกกำลังตุ่มๆ เลยนะครับพี่น้อง อู้ มันเกิดไปทางพุ้นพี่น้องผม นี่ก็มีครับ เอาละครับพี่น้องผม เอาให้แม่บ้านเป็นคนงัด ข้าเพิ่นหาเห็น ใจเย็น
มีขาอยู่เด้ แต่ว่ามันแล่นบ่เป็น
ตะออนซ้อนพี่น้อง ดอกเพิ่นแต่ว่า อันดอกบ่ใหญ่ครับผม นี่ ปวกกะกัดแล้วก็ปานนั้น เบิ่งเอาเด้อ เอ้ย ท่านหมอ ท่านหมอกับ ท่านหมอตำแยกับท่านพรานรัก นี่ล่ะเจ้าสิได้กินเห็ดปวกหมู่นี่ล่ะ สิส่งไปให้ซิมนะครับ เอาพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นงัดนะครับพี่น้องผม โอ้ย ให้จารย์วูจับอีกต่างหาก อุตส่าห์ว่าสิบ่บายเห็ดละเด้มื้อนี้
จังหมาน
จังหมานบ่ค่อยบาย หมานก็หมาน โอ้ เกือบพอโลแล้วครับนี่ เกือบพอโลแล้วเด้อท่านพรานเอ้ย เอา โอ้ย ดอกงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย งัดขึ้น งัดขึ้น ปาด จวด จวด เฮ้ย เออ โอ้ย อ่อนซ้อนนำบ่พี่น้อง
ขามันเนี่ย
อ้วน เอ้ย
นี่ได้ครึ่งเดียว ปวกจอมัน ปวกจอดอก
ต้องขออภัยนะครับ อยู่ใกล้โรงเลื่อยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาตัดยูคาครับ ขายาวดีคักแต่ว่า ดอก ปืด ปืด
โอ้ ดอก
เอา
ขา
เดี๋ยว อีกครับผม อีกหมู่หนึ่ง ยุ่มหนึ่ง โอ้ย สวยงามครับผม ดอกอยู่มือก็หัก <laughs> ห้อยผู้ใดเหยียบวะ
หักแล้ว
โอ้ย พี่น้อง
เกิดหน่อยเถอะ
พี่น้องผมนี่ผลงานครับ เห็ดหมู่หนึ่งก็สิวังโลนี่แหละพี่น้องผม เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม ไปลุยกันต่อครับ